Icana, โอ้กี cents, ่ป้าล yes ้ววันโว้ยว้เออีเลอวาคืนนี้เแกแล้วยาวดีพี่บองเนาะอย่างบัดเล ทักทายกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิร์ตคู่สูตรของอทางของน้ำน้องแพนก่อนพี่น้องเลยเนาะก่อนอื่นมาเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่นอ้องอีฟซีวัดคู่สูตรุกคนพี่น้องนะที่เข้ามาติดตามแลกในการสนับสนุนส่องของมาเนี่ยเนะาะถ้ามาเนี่ยมันยังผิดพลาดไปหรือประจบบงงางอางในคลิปนี้ก็กราบขอโทษและขออภยยัยโทษด้วยพี่น้องเด้อเนาะขอขอบคุณขอบคุณขอใหัยโทษด้วพ่อแม่พี่น้อง ดีๆนี่งานเป็นอย่างเนาะปะพี่น้องหัวใจได้ตอนนี้พี่น้องเลยเฮ้ยขึ้นมาเลยอย่างมากันนิดเดียวโอ้ยทำงามากน้ำเชยหัวแตกพี่น้องเลยโอ้มาแต่พ่อนี่นะอ๋อลืมซื้อนั่นเลยบาทเลยนันก็ขอดองเออแต่นี่มีบ่ห้ามเนาะมีแต่ห้ามเลยจ๊เกินบอเท่าจะดีนะเออ

บบกีเซนนึ่ง้อเนาะนะไปได้หม่องไลบอนทะี่เราเอนมวยาเกอลื่หนาแล้วเลหนาเนหลังยังเี่ไยเนาะก็เลยลืมอเนาะไปเชไปหาบุญซื้อฮเล่ากอนพี่ไ้ไงนี่บอกินข้าว <c oughs> แล้วบ่จ้น่อยขนกินแล <ะ S 2> ้วน<ล>ะขิน <ละ S 2> ข้าวกยเงี้ยต้มต้มไก่โอ้ ต้มไก่บ่อแน่นแล้วแช่ปีบอแช่โย <c oughs> <c oughs> กำลังมัดเล็กรวดแล้วเนาะพี่น้องเราก็เลยไว้อยู่พี่น้องเราเที่ปุเดียวแล้วนี่นนเนาะสวนขี้ดินเนาะมัดสวนขี้ดินออกพอดีเ <c oughs> ราสิป,ปนนั๊บปอนี่พี่น้องเลยแล้วก็สิเทคานนี่บัดเลยเนาะไม่แบบมันมีอยู่บ่บัดไหน กสีหาเวหนินั่นะพาอไรอกแล้วไม่เป็นเนาะพรมีใส้อยกเป็นอะไม่เป็นอยังลืมลืมเปอะไรลืมคลักลืมเนยคือขอตออันว่าเฮ้ยทอันหึครหายปะ้บใช่ เ้าไปน้องยูเพื่อนเ้าสบายดี่ะโดยสบายดีเ้าดีขมยไปเลแ่ไปนะฮะากเกกอตัดกระากันชงเลยน้องเพื่อนน้องไปไหนน้องไปชเชลมีลนอนใส่ชลมีแล้วเป็นยังไงนะ แท่ใท้ไ,ไปใส่อีกเหรอ,อยังไ,ไหมทไปใส่อีกก,ออกินข้าวเพแาเบอแม่อ๋อจะจะเพียงไกินกระโดยเลยยังกินกระโแต่กระโดข้าวเด้อดข้าวซุกอยูอ่บ่เจ้ากะหซุเลือด <c oughs> <c oughs> ออกเลยบอตำมันนั่นนหะคงหในญ่ายอยง สูงพวกลืมซื้อทอนั่นมาให้น้องก็เชเดนไปซื้อทออีกเดี๋พี่น้องเลยเนาะจักกันหนึ่งหอดันแสนมาหอดที่เนาะไปหาเบิ้งก่อนพี่น้องเลยบริการเป็นระดรบกับเชเดนไปซื้อเบิ้งอยู่หานนี่แหละเปลีแดนไปจ่ายเงินเพิ่นได้พี่น้องเลยจ่ายเงินกันมาค่าเครื่องค่าของเพิ่นก็อบไปยังไม่เท่าไหร่นี่เกินไปเบิ้งกล้วยได้ไหม เบิ้งมะกว้วยนะครั <c oughs> บเ <c oughs> ขาลักแล้วอ๋อมันจุดลิอย่างเงี้ยเนาะหักได้ดิกล้วยนีเสียบได้ดิอ๋อมันมันมันใหญ่หลายตุ่นเตกพี่น้องเงี้งเนี่ยตุ่นเตกเหรอว่ามันใหญ่หลายเจ้าก็กินอยู่บ่เลย,ย,ก,ยลกินอ๋อเสียบเนาะกล้วยกล้วยไข่พี่น้องเงี้ยเกาะตรงนี้นะก็มีคนเหยียบล้มไม่ไหว นี่จะเคลือมีงซ้ถามเคลือเด้อเ<ด>สียจะเคลือเอาให้บไนเลยตัดไหมหอเอาอีกไหมเอาผ้ากันมาคุ้งยิงจ้าลุงไว้ว่าโดนอาจจะถึงวะถึ<า>ง,<า>งอันนี้เล็บเปียอะไรนี่นอตอนเจอบ้าผ้า เรียกับบบกกีด้ใช่ได้พ่นได้บ่น่นเลยเพราะว่ากูกกวท่เขาครับโม้โม้ฮบแม่ทางบอนพันบกลสพันบอลไ้ไ่เจนบอลพันท่านี้อี่งเออองพทางนี้่านะ้นก็ได้ครับครับ

ยาดอกล่างเงาเพื่อนเลยทำเพื่อนขายเครือหนึ่งโมงน่หาเขาชิปตัวบ่ละบ่หอดบ่หอดบ่ดยเอาเครือเท่านี้เถอะชามชิปเขาซิแม่นบ่โดยเอาแสดงว่าเข้ยอันนั้นแพงกว่าบ่แต่ว่าขายเป็นวีเขาขายเป็นวีสิบพันอือเขาซื้อรายเครือเลยแค่บัตรนี่อีกนึงนะเฮ้ยเวนั้นมันตึงนะบ่ từng nghe oh. rồi Băng, Bắn Ai thiệt bắn thấp, chặt nó Thằng ừ. ừ. à, đâu à Lâu là nó chảy rồi <laughs> Hiệt hộp một cũng hết việc rồi à <cười> <cười> Má, sẽ oh, hết này, đi Má, ừ. Mà, con chờ ừ. Con chờ hao đi เข่าเนาะท่นกล้ยนเครื่องเลยึลมแล้ลมแล้วเฮ้ยุงขากุ้งไหมโเครื่องนี้เดแกแล้วยาาดีดีพี่ต้อเลยเนาะอย่างบัดไห จตกโลเด้เนาะเป็นขายเป็นโลโมเมนบ่น้องบอ่บางคนก็นซื้อเป็นโลแต่ว่าสุดท้ายเขาซื้อซื้อเป็นเครืออืมตัวน,นี้นะครับเขาซื้อเป็นบีเนาะเอเนปะเป็นเครือเป็นบีผสมกันนะไอพี่น้องมีจักรบีเด้เนาะไอน้งอ,นองเด้อเอาไว้ของเดียวกันก่อนดูครับ อสามคนตดเฮาเพี uh, nós, um Brasil, um ่อนไงเนาะสามคนกันก็ได้แหละไม่ต้องหนาถ้าไหมปั่นพื้นน้ำเนี่ยปั่นทีมงานเฮาเนี่ยทางเขาบรถตรงบนเตียงเลยอ่ะผมจะมีย้ำใจกะตัดให้เพิ่นเออโดยทางบนเตียงกะแต่บนเตียงเพิ่นยังไม่ได้เมื่อเมื่อนี่เพิ่นเมื่อเมื่อใดหนาชิมีเมื่อเบื่อนึ่งบอกก็เบื่อเลยนี่ยโดยเพิ่นก่อนเพิ่นนาะจะชิมเมื่อเมื่อใดเดินทางเมื่อนี่เนี่ยหนาชิมีทั้ง มาย้าวทางเบาป้องเบาบุญก,กับเบาจันแล้วก็บเบาบุญสารวันรพี่ตองเลยเนาะได้อีกยังคือนึงอ้าเมื่อยแล้วเอาลายแท้เจ้าสีไปกินตัวยังอยู่เลยเอาละเก้าวได้สารเก้านี่ข้ามันซุกเบิดนี <c oughs> <อ>่เจ้าสิได้ได้ถิ่มบ่หรอว่าใหไร้มูกินเนาะเอาให้มูให้น้องกินเอาให้น้องกินเด้ดอ Đâu không con này nè Đi gần ta, gần lưng Phần bó đi mi Đôi Phần bó đi mi tuần cuối bỏ Đôi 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 Hả? Này Chắc chí mình khứa nên chắc chí mình nhí chắc bì Thì nào nó Thế hù thì thế này nên lại bì Thì nào nó Nhau à... Nhai Thì nào người Thấy chả con bà tắt tôi đi con này Bố hù บอไอ้ช้างไปมาตัดเครืองดีก่อนเลยบักกระดานตักเหี้ยบักเอี้เอามากินกล้วยวอเอากินน้ำกันเออกินกินกินมันอยากกินมันอยากกินเข่าหน้ามาหนิเนาะขนาดมาให้กินกล้วยพี่น้องเนาะนี่มันมีแต่ลิงกินน้องเอนโบอะไรๆบ่มเด้่นี่แล้วลองแพนได้หนุ่มน้ามาบ่มเพิ่นเด้่นี่มองเห็น เทคานครับมันก็กระเสีเทคานนี่ล้วก็เฮาก็เอาทรายมาใส่จับมน้ําอือนั้นแล้ถอันี้ออก้เอาห้องเทิงเนาะแม่นแลห้องเทิงเวลาเฮาบ่มมันจะลงแม่นๆๆๆห้องเทิงตีๆๆๆแม่นๆๆเจ้าละแนวว่าได้น้ําแค่ฮาปมแต่แค่อันนี้ัดคนนี่ก็เออจะเป็นค่อยคนมาใส่ แล้วค่อยเฮ็ตัยนะได้ดอกเนาะเออมีคนคนยอมน้ำกับงอ่งคนนอยู่นะยอมให้อยอมไปยอมมาจนจอยเพื่ออะไรเพื่อนเราเนาะภัยยังคุณดีต้องยอมน้ำบุอยง่ายเนาะบุอยง่ายเนาะข่าวลายนะปอยางก็เคยยกมาแล้วนะปอยาง กาแฟยางโดยนับกว่าน,น้ำนี้อ๋อ <laughs> อันไปทำเอาไปย่ออไปทำเอาเอายางบ่โดยน้ำมันมินแน่นอะแม่สินแล้วบ่เนาะแม่ชินแล้วแบบเบิ่งเนาะเอ้าเห็ดเบียกมันก็ต้องเมื่อยพีย่นาะไปเสียเงินได้คำเป็นเนาะแบบนี้บ่เนาะงินยางนะแม่อันนี้พ่อแม่บ่กกูอยางโดยมันเป็นตอนปิดเป็นเป็นที่มันตั้งกันทำไมสิบ่โดย ทิมปงขึ้นมาวไหมเชนเนะเาะทำนี้เนี๋ยเขากีดได้หรือเปล่าล่ะยังยังอ่ได้บอโดยอ๋อตอนเว้นนี่เขากีดปอมันอากาศเย็นส่วนน้อยสริงส่วนน้อยส่วนลายเขาชิตืนตน่นตอนเตอนเพราะว่าระายะามันลายได้ส่วนมากเลยทิเป็นช่วงเศร้าดีวกว่าโดยยังมาอากาศมันเย็นสิกีดได้หรือเปลได้อะไรกันเนาะโดยทำกีดหน้าห้อนนี่มันไม่อย่างบอแม่ อย่ามองเฮงเนาะโดยใช่ใช่พี่น้องเลยกล้วยนี่สามเดือนบ่ได้กินนี่บ่หอดบ่หอดบ่โดยสองเดือนสองเดือนบ่โดยอ๋อกล้วยพันเดียวกันเมื่อไรเนาะพี่น้องเลยสองพันสามมีกล้วยหา้ากับมีบ่ซีกล้วยเด็กเนาะไปเห็นเพื่อนนงามงามขับผูกอยู่เเพื่อนน้องใช่ งามเพื่อนน้องเพเื่อนน้อง,งอันพี่น้องเลยใกล้ๆกับเพื่อนน้องอันงอมลำจนเหล่บ่อนต้ตตน,น,น,นวันนหนพี่น้องเลยเนาะปืนนี่จะได้เทคาดเนาะปืนเนาะไอ้ไม่นี่ได้แต่นี่แล้วมัดเล็กนี่แล้วก็ชี้ถอยไว้ยักษ์หน่อยนี่ฐานนี้เพื่อนมาส่งถึงนะนนบ่มาตอนนี้เนาะตอนวันไหนตอนวีนๆประมาณชักนก็เห็นอย่างเนาะแต่เ้า

เดี้ยเดี๋ยเ๋ยนักแหงหาคนก็จะย่อ่อคุนหาคนย่อบอคืนเด้อเจ้ย่อ่อเจ้ากระไรย่อบ่เดยโอ้จะขอห้านเพื่อนนั่งยืนเบื้องเจตีจะขอห้านเพื่อนเอ๋อือว่าจะขอห้านบริรยอนะพอดียากกินเกียน้อไมาอันนั้นหนึ่งแล้วพี่น้องเยเนาะหัววายเาก็ คิดว่ามาเนี่น้องเพื่อนต้องเพื่อนเพื่อนต้องหาต้องไก่กินพี่น้องเลยแต่มื่อหนาบเฮ็ดเดอ้อได้ยินบ่าเด้อมื่อหนาบเฮ็ดเดอ้อเด้ดเอจะไม่ขายอีกไม่มาได้ม่ได้เหมือนเห็ดได้เมื่อหนาเดอ้อเออประว่าเขาซื้อตัวตลาดมา,าเลยกูอ่สบ,บายกูอ่ะพี่น้องเลยเนาะเสาเนี่ยซ่อมกันมอญจะตั้งนี่ทั้งลุม่มทั้งหลังมันสี่ตำกูป้อ ะจะเฉีนเบิดบ่ลักษณะเบิดคอสิบ่เบิดแมนน่เบิดจะเบิดัได้ชนิหนะอ,อ๋<ม>อเวายตาขาเบิงนี่คือทางนี้มันสูงกวจะจ,ะจะางไงปเป็นทรงทรงมดเดิร์นทรงโมดเดิร์น,อ,อ,รนรอ,อืมทรงเนองนองอ้ำทรงโมดิรนบอโอ้ เห็ดน้องน้ำส่งมานั่งพี okay. ่น้องเห็นเนาะเอ้าอีดีเด้จ้าผู้หญิงก็ส่งมานั่งคือนอย่างเอ้าเงิืนอาทิตย์มันเงินเงีนั่นดิโมเดลนนะเอ่าโมเดลนะเอ้าส่งมางอนมันหลายซื้อไอ้น้องเลยมางอนมาเงีนมานั่งอ่ามันเคลื่อนเงินขึ้นมาไม่ได้มามันนั่งแบบมันหอนเลยพี่น้องเห็นเนาะเป็นเอิร์นมาส่งโมเดนพอดีสิยใจ พานั่นเลยพี่น้องเลยพานเครื่องอุปกรณ์น้องแพนยังจะว่าข้องอมันทันร่ทนเลครบเลอืมจะว่าเอามาแล้วปืนเชือกแล้สบายจะน้องแพนไปซื้อเป็นอยู่บ่เป็นไรบ๊โดถวเมื่อื่นพนักบันหไปซื้อนี่แล้วซื้อรนนี้ก็ได้คุณยมบุปินหานป้ใช้มันแสน แค่ที่ไอ้พี่ซื้อหรือเปล่าได้แค่เราแค่ได้พี่เองเราใช้ช้ไปจ่ายเงินคนเดียสมาาจะสบายเลยได้เองก็ได้วะเนี่ยแต่ต้องไปซื้อข้อเดียวเบิ่งเนาะดีมากินข่าวเลยพี่น้องเลยข่ามนองเป็นก้อนก้อนเสมออุ่นข่าวบ่โดยไปหาชาววันโตเราเข่าว่าให้ซ้ำหัวมาเงาดีเข่าเข่าให้ ủa bò, bò cái nhang nó hay, phi nông này nó, à, mì này, thong để cả Nói đây này. Huơ, như này, tẩm anh cốc, à, cốc, cốc mực om này này, มันยังคือไม่นั่นนะคือยังพ่อพดเอ้าผมพ่อก็ต้องใส่ท่อขึ้นตัวไม่ต้องงัดมันงหรอวะใส่ท่อระบายหรอวะงัดเลยก็ต้องใส่ใส่ท่อระบายแต่ว่าอัดอัดประเภทตัวเสือเล่นขี้ดินคือใช่เงีเฮ็ดเ้างที่อย่างตะเปาะอยู่แต่ว่าอัดกับเงี้ยจัดจิกน้อยจัดจิกน้อยเขี้ดิ้นใช่ อืมน้ำเสียเต็มไว้เนะาะไปแล้วมันเามันเอาใส่อากาศมาจะถอดออกจัตงติดตั้งใส่อืม <c oughs> จ้าจ้าเนาอีกบัวเฮิงหรอกพี่น้องเลยเนาะมีแต่ว่าทั้งมวยย่าองการเชื่อเดินทางกลับเมืองนะสมุกปลายเพื่อพี่น้องเลยเพื่อชีวิตอันเชโกนก็ได้ยเนาะเดินทางช่วงคำคำแต่ก็ยังมีผู้อยู่อยู่ทีมง่ายๆนะเนาะเพิ่นมากกับวอนอัเพลินเนด้อ <c oughs> ที่มีหนาใหม่มานำมือหนิโดยมืออ่ะบ่เอาไปกินข้าวก่อนบออเอาขอบใจเลยหเอาโดยโดยเอามาจะเดี๋ยวเชียนไปซื้อทอนให้ได้เถอะเอาแต่ทอนบออเออเอามีอย่างกะข้ามันขาดเรือกะบอกอันมาน้องเพิ่นก็ได้เดี๋ยวเขึ้นมาเดี๋ยวชี้ใจให้ไม่ให้อันน้องอันแพนหนีขายไม่ก่อน เื่อชอ้อา,า,าว่ามันอย่งบุพเพเรเจ้าขายได้ก่อนเด้ <c oughs> <c oughs> เอเด้ออ้อันามาใท้ที่ดังชี่น้องเลยเนาะเจ๊ิองไปกับเฮิงเติบพเนี่ยหรือว่าบุบุเฮิงบซานะอาร์ิซี่หรือว่าหามือ,อะไเนอะอมากับโมเวนโมเนฮอซิปเวจาบอกชิปเเนาะฮอ,บบบฮอดบ่จ้อากใชอดด้วแะเด้อ จิบมือนี่มือมือที่สองที่ง่ายคุณจักกับเจ้านะมือที่สองที่ง่ายขึ้นมาแล้วก็เห็นนำมาเขาสัมผัสเพื่อนนะเป็นมือที่สองเพ <laughs> ิ่งเต๋อเพิ่งเต๋อไปอเหร <laughs> อเวดเงินชาวกระห้องผู้ดีเป็นล้านปลายเสื้อผ้ากับเวททับเวทเนยลมลมตัวใดก็มินอ้าวเสียพี่ต้องเลยเพราะว่าบอยา้สีแด่นพิซ้อ <laughs> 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 นั่นเหต่ผลก่อนได้เพี่น้องเด้อเนาะเพื่ออันเราเสร็จเรียกทีมงานสะดวกสบายพี่น้องอยู่เนาะขับมันขาดเรือเร่เกินหน่อยดีกับเมนให้ทางน้องเพื่อนคนแลไปซื้อไม่ให้ทางเพื่อนเนาะเออทำมาเรื่องเงินเรื่องอย่างอะน้องน้องสบายกันได้สิโอนให้ทั้งหันถอาก็ได้มีแต่ว่าน้องทำมันพูดถึงทำมันขาดเรือยังนะมีแต่ว่าน้องเบิรงเอาเด้อร์เบิรงนกำลังเพคนและตีส้มเบิรงเนาะจะมีทีมงานเข้าฝืนมาอีกสี่คน ขึ้ง่ายๆนะขึ้นมาเมื่อนี้นะจะเป็นจังหวัดจังมุงนะเนาะเดินเพิ่งจะฮอดแล้วอย่างว่าอย่างว่าคือหัวกันก็เลียดแท้หัวนังแ่ละฮะเออป้าซามิตรบาเดี๋ยวไปซื้อคองอะมะเขืเจาะก่อนเด้อเด้เดี๋ยวจังกันลำลาละเมื่อพี่น้องเลยส่วนกล้วยเนี่ยเลยบุญเพิ่นสิมายกเอาเขึ้นนะโด้อเพิ่นสิมาลำลาลองเพื่อนด้วยกัน มาบุญมันปะเน,นาะเนาะซะสบ,บายดีก็เด้อส,สบ,บายดีพี่น้องเงือน้อยเดียวพ่อๆกันตอนแร่งเร่ม่พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้กับขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอิซีบัดกุสูตสุขคนพี่น้องเลยมามีเงียงไล่พี่น้องกับลำลา,าพี่นอ้องชิสุกแล้วมุ่งเนี่หนูตาําแซบอยู่บ้านน้องมุ่งมาเนี่ยชิสุกแรกหน่อยนึงตําไม่ได้แซบบ่แซบแซบอยู่บ่โดยเอา้า รับหน้ารับไม่พี่น้องเลยเพราะว่า <_ t ot> ทางหลวงเพนเพื่อนนี่กินแบบพุ่งกินนราไม้กับโบ๊ะโป๊ะไมาไรเนาะ<_ <k> _ <t ot> ยังาคาร่าข้ามขตอยู่พี่น้องเลยเนาะไปสบายดีไปแล้วพี่น้องไหยเจอกันในคลิปหน้าแล้วพี่น้องเด้อ